เครื่องมาเลยลูกครูเชิญเครื่องมาเลย
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
เชิญ
วิ่งวิ่ง
อย่า
ก็เสียบประตูครับ
รำไรเขา เขารำมาเลยมาพลื้อบายบายพิจารณาเศร้าถอย
ไอ้ยา
แล้วมาซอดจะถามไหม
โนราเอพี่น้องครับโจแต่แล้วโจกายกรรม
เอาลงเอาเอาลงเอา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 มึงอยากก้าวตอนแต่เดี๋ยวนี้รับ
เอาเอา
ช่วยช่วยเฮ้ยมึงอยากช่วยเฮ้ย ได้เถี่ยมันแล้วได้เถี่ยมันแล้วไม่ลงไปแล้ว
กี่การ
อ่าได้แล้วได้แล้วพอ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 แล้ว เออรำไหว้ครูรำตะกิดพออย่ารำมาก รำมากได้ก็เดี๋ยวดู
เอานี่ชัว เอา
มึงอย่าแย่งมือวันตา
ไม่จ่ายเหรอ
แกอมอมบอลมาแล้วก็บอกว่า
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ใครไม่ตบมัว
เหมือน เหมือนนักร้อง
แล้วเราไม่ใช่นักร้องแต่เราหวาน
บอกวันนี้ถ้าใครไม่ตบมือให้คลอกเราจะไม่ทกคอให้
ใส่เป็นไม้ ไอ้เอ็นไอ้นู่นตันใส่จับ
คนหัวกันเรา หัวนุ่มจะได้อยากคนนี้ดี แรงปากบนมีเล่นปากหลังจริงเออมึงอย่าเอิดกันตา
อย่าเอิดนักแรงแต่
เอ้วัน
อู้ ยคนรักท่าน
อยู่ เอา แล้วเขาจัดงานย่อยคนมานั่นแหละคนไม่มากเพื่อนไอ้เอ็ดมาจัดรู้อยากนอกคนเรา
มาเด้อ
อันนี้
มาเล่พ่อไม่เป็นแล้วไม่ใช่มาเล่เรา
เอาเราในกองแต้มแคนแคนไม่ตาว่างพ่อมีโอปนหรือเขาไม่ปิดตาเขาเห็นเราอยู่อันนี้
อืม เออ
เออ ใครว่าไม่อยากเล่นโนราเอ็ดแบงตบมือซ้าย
กูตบกันกูตบกัน กูตบกัน
อ้อมาหมด
นู่นไม่เด้งไม่เด้งปรบมือกันแกว่าเคยไม่อยากเล่นหรอเอ็ดมั่งปรบมือที่คนปรบมือทางวัด
กดตบมือจังหวัด
ใครว่า
เออ
ฉันว่ายังมีคนให้ดูหลายคนแล้ว
อันเออ
แม่เอ้ยที่ก็ปรบมือก็ปรบมือยิก
ยิกชาตินะ
แล้วก็ว่าเคยไม่อยากเล่นหรอเอ็ดมั่งก็ปรบมือทางวัดจะได้เขาไม่อยากเล่น
เอออัน
ใครว่า
อันดีก็ตั้งใจเขาตบมือกันถ้าก็ไอ้ก็สัตว์เกลือกมาลำจริงมาต่างวัด
โอ้ยได้เปิดรันแล้วน้องเออพาไปค่าย
อันอันเน่
ขอบคุณมากๆแม่เออที่มาเล่โนราน้องมอดในคืนนี้นะคะ
เออ
คนกว่าไม่ตกฉันออกเฉยค่อยไว้แล้ว
ออกชื่อแล้วลาว
เอา ออก
เดี๋ยวบน
เออ
เจอ
แล้วบนแล้วลาวตึง
ชาติวายค่อยเออคนอย่าตกคืนนี้ ชาติบนไว้แหลกวันเย็น
บนบนแก่ไงไร
เอาชัดแกกับลูกทัดแต่แต่คืนนี้ชาติออกปากนี่
อ้าย
อันอันเน่เกณฑ์
เอา
เกณฑ์หมุนไหวกับลูกตาดันอ่าหนึ่งพันนัด
นึ่งบานัด
แต่ว่าเกณฑ์เอากับสองพันนัด
หายไม่ได้นะ
เอาละ
ไม่ลูกซิ่งอย่าเล่นไงไล่ดวงลูกเออ
ไอ้
ใจอ่ะ
ไอ้ค่อยอันมันทักซิดเราบนว่าไอ้ค่อยเอออย่าไอ้คนตกเดี๋ยวไอ้น้องมอดมันเล่นหนูราไอ้เล่หรือว่าเล่นพ่อมี
เอ พ่อ
อ่า
เออไอ้นั่นแหละเพลงนั่นแหละอุ้ยตายกับเพลงนั่นแหละ
เออถึงคนไม่ตก ถึงคนไม่ตกโผล่ปาก
ก้นไม่ตกออกปากว่า แล้วไม่รู้ให้อาจารย์คิดว่าถ้าไม่มีตังออกปากได้เคยเออ
เออ
ไอเอดเอส่งอันแล้วอันนี้อันที่สอง
อย่าฮอกอย่าฮอก
ไม่ไม่
ออกปากถูกเหลืองตัวนั้น
อะไรบ้านน้องมิ้นก็ออกปาก
เอา
ไปทำบัตรมาก็ตกคูด
ช่วย และช่วยกันมั่งเลย
เออมาเร็วก็เลยทำพอดีว่า
เอา
เวลาเลื่อนหน่อยนิดเร็ว
เอายาเสียเวลาเดี๋ยวโดน
อ๋อทำตาน้องเออในน้องทำมามา
โอ้ยมิเนอทำเด้อว่ามา
อ่า
เราแหล่มากไงเราเล่นเป็นไง ไม่โดน
ไอ้ทำไหนทำมา
ทำนี่ทำมา
ไอ้มาเด้มานัง
เอามานี่มา
ไอ้มานี่มานัง
มาเด้มานะ
ว่านังแล้วใกล้นิ้ว
นั่งเด็กไกล
ว่าใกล้นู้ใกล้นิ้ว
ไกลเด็กไกล
ไอ้พิ้วเดพิ้วลง
เอาพิ้วเดพิ้วลง
ในพี่ธรรมชม
ทำนี่ทำชม
ชมชม
จ้า เรายิบค่ากันนะนะ
ไม่ได้เลยต้องต้องตั้งรับนมไว้
เออ
ถ้าว่ายืนเฉยๆวันนี้นมพลัดอยู่ตาทุ่มนู่นแหละ
ไอ้
ไอ้เขารัดเรียบร้อยคืนนี้
นมไม่ใช่ลูกโป่ง
เออ
อันลงอันลงถ้าว่าอยู่อยู่เต็มเอวเพอเลยของตึน
ไอ้
เอ๊ะแล้วไอ้นมไม่รัดยางไว้มั่งเป็ด
ป้าจริงยิงแกยิงย่านแล้วเลยเพื่อนเออ
ในเผื่อนนะนะ
ไม่รู้
ข้างหน้าหลายคนเลยดู พี่เพ่ยมั่งไอ้หน่องเปลวมั่งเผื่อนเป
อ่า
เพื่อนเบี้ย
ไม่รู้แม่ชีมาเล่นโนรามอดไม้นะ
โอ้เกมาเกลูกเกลูกเกลยเกมามันนั่งข้างหน้าไม่เหม่ชี้ยัน
เออ มานั่งเล่หลายคนดูเลยอะ
อืม
อืม
มีที่ช่องเออล่วงล่วงคิมกับมามาจากวัดเขาอม
ว่าคนมาก เออมากันหมดเลย
โอ้มาหมดเลยอย่าอย่าอย่ารีบไหมเออไอ้ชาติแป๊บเดียวเลยชาติก้าวเดียวหมดออก
เออไอ้ทำไมไหนทำ
เออ
ไอ้ทำนี้
ชม ทำนี้ทำชม
ทำนี้ทำชม
ไอ้บับเดบาตาบับตาใกล้นิ้วแล้วว่าพิ้วลมมายืนชมบับพาตา
ปะปะตาไกล เออไกลเดียวพิ้วลม เออยืนชมปะปะ
โอ้สักทีก็เล่าในน้องทำว่าสิ้น
เดเดจะทำวัติน
ไอ้ทำไมนี่ทำสิ้น
จงเดกติ
สิ้นในสิ้นลา
ร้อยตน ตั้มไปตา
ไอ้สิเนอาย โซ่แหลกกันเลยกูเสียงแรงไอ้ติดตุกคืน
เออเออเออหนูอยากดีเออ
ได้ยา เออ
เออ
ไอเราคนนั้นติดเสียงเองแสดงว่าแสดงว่าติดตุกคืน
ติดตกคืน
นั่นแหละไอ้ใจมาโชนี่ว่าติดโรงย่อยเราติดโรงเล็กนี่
อืม ใจโรงไหนแล้ว
โรงโรงเล็กปันปืนแล้วโรงเล็ก
อืม
เออมินเฮอซินโนซินลา
อ่า
ไอ้ไรตัว
ลากระบาล
ไม่ใช่ ก็ทำสิ้นลาสิ้นลาคืออะไรตัวรู้ไหม
อ๋อซินลาไปได้นี่
ไอ้ไรสิ้นลา
นี่นี่นี่
ไหนยินตัวอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวอีโรมันอยู่บนนี้เรา
อยู่
แต่เพชรกันแล้ว
อิน
เอ็นตัวต่างเตอวินต่างอิดได้
อิน แต่เออแต่ยินตันเกี้ยวจังงั้นไปเอ็ด
แล้วตับ หายเอิด
อัน
ไอ้ซิลเดซิลลา ซิลเดซิลลา
ตินเดติลา
มินจะทำว่านา
อพีธรรมวนา
นาในนาเพิง
ไอ้ยา
ยกให้สูงสูงกับปันนี้
ตายเลยมีเนื้อกระยกรุ่งแรงงั้น
แม่เอ้ยที่ว่าอยู่ติดซ่องต่อซ่องพาไปผาดคอไม่พ้นว่าไป
เออ อันนี้นู้นี่โอ้คนไหน
โอ้คุณแม่กันเถอะลืมคนจุบตุยจุบตุยในวัดลืมไป
ได้วัด
ไอ้นาในนาเพิง
ไอ้น่ะ
ไอ้ดอกทิ้งจะยกนี่
ถ้าไม่ช่วยยกกันมันตาม
เออ ใช่อะ
เออไม่ถนัดเราหยุด
เล่เล่พอเด็กๆจะยกไม่เอาพอคนแก่ๆจะยกก็ชอบ
นี่เรา เออไอ้นี่ลั่นเบาแต่ไม่กิดไรหรอก
หาย
มึงก็ไม่คิดแต่แกนคิด ไอ้นาในนาเพิง
หน้าเดิน
ไอ้นาเดนาเพิง มินจะตำมาจอก ไอ้จอกเดจอกเวิง ซิ่งทำจังอ่อน
อาจารย์เด้จัง
ไอ้เดทำจังอ่อน
จังอนจังอน
ไอ้งอนเดงอนป้างอนป้าศิลานวนาเพิงทำเป็นจอกเวิงงอนป้า
งอนป้า น้องเราควรงอนป้าละน้อง
เออจอกเวิงงอนป้า ปฏิปฏิข้อข้อรองมาว่า ให้น้องเอทำยักษ์ให้คนเล่ที่
ทำยาก
ทำยักษ์
ตำยัก
ร่างต้นนี้ถ้าเป็นนางเอกเป็นมาได้ไหม
ทำยากเลย
ตำยัก
เออ ต้องเป็นนางยักษ์อากีนี
ยากที่นี่
อืม
เออเอาทำยักษ์ ทำยักษ์โพยักษ์เมีย
อยากพ่ออยากข้าล่างเหรอ
อยากผู้อยากข้าลั่งแต่อยากเมียอยากข้าหน้าต้นชอบอยากอยากข้าหน้าข้าลั่ง
ข้าหน้าข้าหน้า
ท่าน
เออโดแรกก็ลืมมาเร็วมาเล่น้องมด
เปลกเปลก
มาเลยแป๊บเดียวได้ตึงเลยพอเดียวตึงเลยเป็นครับหนังเลยดูปาจิว
โอ้แขวนครับก็เล่เด็กขึ้น
นี่
ปาจิวเอ้า
โอ้บายบายเอ้ยพี่จิ้วเลยพี่จิ้ว
นี่จะนี่จะปาบเล็กว่า
พี่จิวสี่จิว
อืม
เจ๊จิ๋วเจ๊จิ๋ว
เขาอยากสี่จิวแต่เด็ก
ปีจิ้ว
เจ๊จิ๋ววัดเจดีย์แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
ปีจิ้วก็ปาคิวปาคิว
แต่เด็กเป็นแม่ครัวแต่เด็กนู้นทำไมคนนุ่มเลย
อันเนอ
เรากินเก็บกับกับข้าวขี้มือเกมลูกเต่าดอยเร็ว
ไม่จิ้ว
นี่ที่ได้เติมได้ย่อยที่ได้เรียนจบกับข้าวขี้มือพี่พี่จิวเพิ่นนะพี่จิวนะ
อืม
เฮ้เปรียอันนี้แปดสิบแล้วมันอย่างเศร้าเลย
อย่างช่วยเลย
อืม แปดสิบห้าแล้ว
โอ้ไปที่มาแล้ว
เอออยู่ทักสองรอย
และไม่โทกเบอร์พี่จิ๋ววันนี้ไปนะ
เขาตูกันเลยเอาหยอกข้าเราก็จำยักษ์เอา
สวัสดีครับ
ไม่บองเหล่าอะ เอา เอาว่าบทกันเลยมาบทยักษ์กัน
ว่าบทอยากกัน
เออ
ตั้งตั้งว่าบทให้ให้น้องมิ้นว่าบทนะเราเป็นตัวยักษ์
เอาว่าบทกันได้เอาบท เอา ยกข้าหน่อย ยกให้ดี
ข้าหน้า
แน่มันอยากมาถึงว่า <laughs> เออยังเกี่ยวกันยังเกี่ยวกัน ยังเกี่ยวกัน จะยกของอสุราน้องเออพญายักษ์ โอ้ปักกันเลยปักให้ลงจากว่าดังกลอกยายไปนั่งค่อยนุย จะยกยังเคี้ยวอย่าลืมเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเออเออ กลองจะสู้มาดิกลองจะสู้มาดิ
อย่าทู่ไม่ต้องเป่า
เอาใช่เล่า
ปัดที่คนตายออกเลย
บัตรที่ได้เปิดที่ก็พาไปใต้
แล้วก็เลยทั่วประเทศนะมิเนอ
พอก็พาไปใต้ ก็พาไปใต้ตั้งนี้ติดดาวน้ำ
หายก็เล่ทั่วประเทศ
ไม่เออใช่ก็แล้วชองดูฟรีเอาเอา
ไอ้วัดค่อยดัง
ในบองกันมีบองกันเหลี่ยมเลยบองบอง
เป็นบอง
ไอ้
อ๋อจมูกบองหรือบองสั้นไม่หรือแต่เย้ย จะยกของอสุราน้องเออพญายักษ์ <laughs> ตั้งสำนักอยู่ในไพรพฤกษา ไอ้นั่นไม่ไอ้นั่นไม่ใช่อยากนั่งลุงแล้วเขาเดี๋ยวอยากให้เลย ช่วยช่วยช่วยมันช่วยยกข้าวอะ อยู่โดดเดี่ยวเปรียวกายพายกานึกพารานึกเศร้า ให้เศร้าใจ เอาปักไม่ลงของไม่เอาไปหลังจึกเลย อายุวัฒนาซาเก้าสิบเศษดำเหมือนเปรตจมูกเก้าเท้ารวยเลยจากว่า เดียวตา ให้มันลงจากว่าลงดังปักว่างทับก่อนต้นปักคือตกน้ำหนหรอ
อยากออกเกี่ยวเลย
เร็วเร็วเร็วอาจารย์ชิดเร็วอาจารย์ชิดเร็ว
ฮะ
อายุวัฒนาซาเก้าสิบเศษดำเหมือนเปรตจมูกข้าวเท้ารวย ไม่ลง รำคาญสัตว์จากหัวมาไรไรลงบันไดเลี้ยวควรเฮ้ยแล้วคอยชวนกับเล่นมองบอดลงบันไดเลี้ยวควรหน้าหน้าน้อง เอาเดินเดินยักเดินยักเร็ว เดินยัก เอาเดินยัก
อันนี้ นักนมนักนม
ใช่ ท่านอยากพูดนั่นแล้วปาจิวข้อมเหล่านี้ให้ปาจิวแทมอยากเมียฮิตคนแทมอยากเมียยกข้าหน้าทีนี้
อยากเมีย
เฮ้ยอยากเมียทีก่อนปาจิวะเออ
จิ๋ว หายตายพี่จิ๋ว
เฮ้ไม่ต้องห่วงอาจารย์ออกให้หมดเลยไม่ว่าลงดอกไม้รอมู่เนี่ยอาจารย์ออกให้หมดแต่ไม่ต้องห่วงไม่ว่าอาจารย์นี่ตุ่มหรือลูกศิษย์แก
ถ้าว่าตายอะ
เออแล้วเมนหนูก็ทำเมนเขาทำเมนไม่แล้วหลังมันตอนนี้โป้ทีเดียวเลยไม่ต้องเบรกเสก
อย่าแก้ตามีเนยเราอยู่ไอ้กิ๊ดก็ตาย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยตายพอแรงนี่ตายคลานไม่ตายเหล่า
เออ
<laughs> เอาเอาอยากเมียจริงอยากกาหน้าอีนางอยากเออเอออีนางอยาก
เอา
อีนางอยากเออเอออีนางอยากอีนางอยากมันอยากลูก
ไอ้อยากนี่เซ่จังอ่ะ
อีอยากไอ้เลย
อยากอยากไอ้
อีนางอยากเออเอออีนางอยากอีนางอยากเออเอออีนางอยากอีนางอยากมันอยากลูกนุ่นครัวอีนางอยากมันอยากลูกนุ่นครัวลูกนุ่นถูผัวข้าวหัวอีนางอยากเอออีนางอยากเออเอออีนางอยาก
เออ
อีนางอยากเออเอออีนางอยาก อีนางอยากมันอยากลูกนุ่นมกนูอีนางอยากมันอยากลูกนุ่นมกลูกนุ่นถูพลอกข้าวออกอีนางอยากฉีกันอีนางอยากเออเอออีนางอยากชาอีนางอยากเออเอออีนางอยาก อีนางอยากมันอยากลูกนุ่นปุด อีนางยักษ์มันอยากลูกนุ่นปุดลูกนุ่นถูพลุดข้าวอุดอีนางยักษ์ในอุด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 เอออีนางยักษ์เอออีนางยักษ์ อีนางยักษ์เอออีนางยักษ์อีนางยักษ์มันอยากลูกนุ่นจี อีนางยักษ์มันอยากลูกนุ่นจีลูกนุ่นถูจี
ข้าวในยาก
ป่าผู้ในวัดไว้ต่อ
ข้อโทษไหมข้อโทษไหมเออไอ้
จริงเลย
เล่น
ต้นไม่วางไงเพียงเพียงเอาลบเอาลบ
ไม่ได้ไม่ได้ ลูกนุ่นถูชีข้าวนิ้วชี้ยักษ์
อ๋อ
ไม่รู้หรอกเห็นพอตูเห็นพอตูปัวตนจีหัวพอตูพลอกจีออกพอตูพลุดจีอุดพอตูจี้ตน
ไอ้ข้อโทษไหมเออ
บ้านี่ไปชี้
จีมาหลัง
เออ
เพื่อไงเออ
ไอ้
พอตูพอตูจี้ก็จีมือมาตำตำเรารู้เราไม่อ่านต่อเลย
ในวัดในว่าคนแรกไหม เอาตา
เออได้เลยกว่านั้น
อืม
นะเทียมยักษ์นี้แล้ว
ได้
อ๋อไม่ไม่ออกได้แล้วร้องเพลงเลยทำไม ต่อเดี๋ยวมาออกต่อ
ไม่
ต่อเดี๋ยวปลอม
เดี๋ยวมาร้องกับน้องมอด
อืม
มาร้องน้องมอดต่อเดี๋ยวพ่อมี
เออเดี๋ยวพ่อมีไหมไปผักให้เหนื่อยห่อพิษ
ไปนะ
ไปไปเนี่ย
ไป ไปไปแต่งจุดไม้
ให้ไอ้ออบ
แม่เชื่อไหมในวัดเจดีย์จัดงานแรกวันที่สิบหก ฉันรำถึงวันที่ที่แปดเลย ถึงไม่ตายเรือ
เมางานพี่มินวา
ก็ฮันละแล้วไม่รวยหรือนี่ตนเมาเลือห่านไปแล้ว
ไม่ใช่ติดโนรา
ทำไม่ได้
เล่นมาเลยวันนี้ไอ้เบาวี่ประเทศนู่คนมาเลย ไม่ใช่อยู่ได้
ใช่อะ
คนมาเกิดมีเนอะ
จะได้ใจไม่ออก
หายใจไม่ออกกระบาล
อึดอึดอัดอึดอัดเออเข้าใจเข้าใจ
อึดอัด พอว่าไอ้นู่ลาวาลีวาน่าไอ้เล็กโคนลาว
ไอ้นี่เขา
ไอ้ไอ้ไอ้ลาวาลีวาน่าไอ้เล็กโคนไอ้นวดบุก
มาลีวันนา
มาลีวันนาอาจารย์ไข่มาลีวันนา
ไอ้นวดบุก
อาลีวันนาไม่รวยนะ
ไอ้ชาแตม
เออไอ้นั้นไอ้นั้นการ์ตูนตอนเด็กติเกเล่
แล้ว แรงไม่ แรงไม่ถูกแต่อีแรงอย่างเดียวนี่
อันนี้
ไอ้ดอไม่ดาวีวันนะ
อืม
อืม
ไอ้เล็กโคนก็มา
แลกโคนแลกถูกแต่มาลีวันนา
อะไรนะ
ไอ้คนตกมันไม่ออกเฉอแต่คืนพี่จีเวอร์
แรงไหมสิ เออ
ถ้าเราว่าแล้วไอ้เล็กโคนเออมึงออกเฉอแต่ยายคนตก
เออ
เล่นบาเลยคนตกเกือบตายมันลืมไม่ก้อย
อ๋อลืมอ่ะลืมมาที่ไหน
เออ มาคืนนี้ก้อยเมียตกเดี๋ยวหนองมอดออกสวัสดีค่ะ
เออ เออขอเสียงปรบมือดังๆพี่น้องครับให้ราติประวัติควันนครดี